ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สามราศีดวงดีตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังค่ะ ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหมอช้างทศพรศรีตุลา ซึ่งได้ออกมาเผย สามอันดับราศีดวงดี ในเดือนธันวาคม ดวงดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่สาม ชาวราศีพฤษภ โดดเด่นมากค่ะ ในเรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาอย่างคึกคักมากขึ้น แต่ต้องย้ำว่าเป็นรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักค่ะ อันดับที่สอง ชาวราศีพิจิก ดวงปังรอบด้าน มีตัวช่วยที่ดีเข้ามาค่ะ สิ่งที่เป็นอุปสรรค เป็นปัญหาในชีวิต ช่วงส่งท้ายปีนี้ จะมีข่าวดีหลายอย่างที่รอคุณอยู่ค่ะ และดวงดีอันดับที่หนึ่ง ชาวราศีเมษ ดวงพลิกฟื้นจากความวุ่นวายค่ะ อุปสรรคปัญหาที่ได้รับก่อนหน้านี้นั้น เมื่อเข้าสู่เดือนธันวาคมนี้ ดวงชะตาจะพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ จะมีความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ทั้งยังมีลุ้น มีลุ้นในเรื่องของการสละโสดในช่วงท้ายปีด้วยค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาดมักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืดหรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ